ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอลูกค้าคันนี้เป็น Toyota Tiger นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ Cab อ่า คันนี้สภาพเดิมๆสวยมากผมบอกเลยว่าเดิมโรงงานคันนี้เดิมโรงงานเลยระบบไฟระบบเกียร์ระบบเครื่องคันนี้ขับมานะครับนะขับทดสอบดูเรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานเลยราคาท้ายคลิปผมเปิดให้เราเราเอาใจ เอฟ ซี เลย คันนี้เป็น Toyota Tiger นะครับ เป็นแคปนะเป็นแคป อ่าล้อก็เป็นล้อแม็กนะล้อเป็นล้อแม็กยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นเลยเหลือๆใช้งานยาวๆเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับนะเข้าไร่เข้าสวนก็ได้ยางเป็น สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า นะครับนะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กทั้งสี่วงยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นนะ โอเคให้ดูสภาพรวมๆก่อน นี่ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับรถยังไม่ทำความสะอาดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมพาชมตัวรถรอบคันก่อนเลย ว่าสภาพเป็นยังไงวันนี้ ได้รถมาปุ๊บผมเอามารีวิวบ้านเลยนะครับในอยู่ร้านอ่ะมันไม่มีที่จอดแล้ว โอเคมา เรามาเริ่มจากแก้มฝั่งขวาของตัวรถเลย อ่าไร้รอยไร้ตำหนิเลยนะครับแก้มฝั่งขวา สวยๆเนียนๆนะครับ พื้นที่อาจจะน้อยหน่อยนะครับนะ อ่าระบบไฟออกปกติเลยนะครับ อันนี้คือสวยๆเลยสวยๆเนียนๆเลย ประตูฝั่งขวาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า สัญลักษณ์ก็ยังมีมาให้ครับ Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียม อ่ากันศาสตร์ตัวเนี้ยมีมีมีมาให้นะมันหลุดเดี๋ยวผมติดให้เนี่ยผมไว้ข้างหลังเดี๋ยวผมติดให้นะครับ เดี๋ยวผมติดให้นี่ โอเค รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้ อ่ามาดู ข้างประตูกัน มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับเปิดง่ายปิดง่ายนะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย อ่าสีจริงคือสวยสดมากนะครับนะ อ่าสามารถนัดดูรถได้นะครับร้านปอรุ่งเรืองอะไหล่เชียงกงนะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยกระจกก็เป็นโครเมียมนะกระจกก็เป็นโครเมียมมามาดูซับภายในกัน อ่า ซับภายในก็จะประมาณนี้ครับรถยังไม่ทำความสะอาดนะครับนะ เอฟ ซี นะรถยังไม่ทำความสะอาดกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะปรับกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับ คันนี้คือสภาพสมบูรณ์มากนะครับเบาะก็เบาะเบาะเป็นเบาะผ้านะ นี่ระบบไฟออกปกติทุกอย่างเลย แต่ดังอี แต่ดังเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นนะครับ คันนี้โอเค มา มาดูกระบะกันว่าสภาพสวยแค่ไหนคันนี้คือคัสซีสวยเลยนะ คัสซีสวยเลย อ่ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์อีกทีดูไปด้วยกันเลยอ่า กระบะก็จะประมาณนี้สติกเกอร์ก็เดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานเลยรถพร้อมใช้งานครับพร้อมบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับ ใครหารถไว้ใช้งานสักคันคันนี้ตอบโจทย์เลย อ่าไฟท้ายก็ออกนะไฟท้ายออกปกติทุกอย่างนะครับรถยืนสวยมาก แคสซีดีช่วงล่างดีนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับฝาท้ายก็จะประมาณนี้นะ นี่โอเคแม็กไลเนอร์ผมแถมให้นะครับผมแถมให้ไม่ถอดครับรถได้มาสภาพไหนผมขายไปตามสภาพสภาพนั้นเลยนะ โอเค อ่าสัญลักษณ์โตโยต้าด้วยโอเค นี่ อ่ะมาดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างก็จะประมาณนี้มียางอะไหล่แถมมาให้นะครับ แหนบก็แน่นๆนะครับโช้คไม่มีเยิ้มนะแหนบเอาไปใช้งานยาวๆช่วงล่างดีแคสซีดีสวยงามนะครับ เล่มพร้อมโอนอยู่ที่ผมแล้วนะครับ นี่ สภาพก็จะประมาณนี้นะ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับฝั่งซ้ายของตัวรถ นี่คันนี้ยืนสวยมากเลยนะ เอฟ ซี ใครที่หารถไว้ใช้งานสักคันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะเข้าไร่เข้าสวนก็ดีนะครับใช้ในชีวิตประจำวันก็ดี อ่า ก็จะประมาณนี้สติกเกอร์ ก็มีมาให้ครบนะครับไม่ลอกไม่ล่อนนะ ยังมีเหลืออยู่นะครับ ประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะ ประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้อ่ากันสาดตัวนี้ มีมาให้ครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันหลุดเดี๋ยวผมติดให้นะครับ จิ๊บจิ๊บครับ โลโก้สัญลักษณ์ Toyota ดี โฟร์ ดี ก็ยังอยู่นะครับมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าครับเลื่อนขึ้นง่ายปกติสะดวกสบายนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเบาะ ภายในก็สวยงามนะครับขอทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับแอร์ก็เย็นนะครับเพลงก็ฟังได้ปกติเลยคอนโซลสวยงามไม่มีลอกนะครับ ผมพาดูหน้าไมล์เลย หน้าไมล์ก็ อ่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแสน แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยนะครับ หกสิบเก้านะครับนะ โอเค จะประมาณนี้ครับ เบาะแถวตอนหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สวยงามเนียนๆครับรถพร้อมใช้งาน เครื่องดีการันตีได้ โอเค แก้มฝั่งซ้าย ไร้รอยไร้ตำหนินะครับไร้รอยไร้ตำหนิเลยกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมนะ มาดูข้างหน้ากัน เอฟ ซี เนี่ยไฟออกนะไฟออกไฟสูงไฟต่ำไฟถอยไฟเบรกออกปกติทุกอย่างเลย ลูกค้ามาดูรถจ่ายตังค์ขี่รถกลับบ้านได้เลย น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับแบตก็เป็นลูกใหม่นะคันนี้ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามจุดศูนย์ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ รถน่าใช้ครับรถน่าใช้ โอเค อ่ะมาถือไว้หน่อยเดี๋ยวเปิดฝากระโปรง นี่ อย่างนี้เลย นี่โอเค วันนี้ถ่ายอยู่บ้านครับไม่มีคนงานผมจัดการเองเลย มาเดินเข้ามา อ่าสภาพห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะ สภาพห้องเครื่องก็จะประมาณนี้สวยๆเนียนๆงามๆครับขอทำความสะอาดอีกนิดอีกนิดหน่อยนะครับ อ่า โตโยต้านะฝาครอบเครื่องมีมาให้นะครับ Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับแผ่นเพจ เดิมโรงงานมีให้ไม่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 หลุดนะครับ บางบางที่อาจจะหลุดนะแต่ของผมเดิมๆเนียนๆครับ อ่า เลือกรถเข้าร้านผมเลือกเนียบๆให้ลูกค้าอยู่แล้ว เหมือนเราไปซื้อรถนี่แหละครับผมไปซื้อรถผมก็ต้องต้องการเนียบนะครับแต่คันนี้จิบๆเลยคันหน้าเดิมๆนะ นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คเหลือปกตินะ ฝากระโปรงมีซับความร้อนให้ด้วยนะครับกันความร้อนนี่ โอเค นี่ สัญลักษณ์โตโยต้ามีมาให้นะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมสภาพพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับแล้วก็ขับเดินหน้าถอยหลังนิดหน่อยได้นิดหน่อยนะครับนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่มีนะครับแบตเป็นลูกใหม่นะคันนี้ อ่าเหยียบเข้ามาใกล้ๆหน่อย เหยียบเข้ามาใกล้ๆหน่อย สวยงามนะครับสวยงามเลยนี่ แอร์คือเย็นมากเลยนะครับนะแอร์คือเย็นมากอ่าไม่มีอ่า สวยๆเลย เอฟ ซี ใครที่หารถไปใช้งานผมบอกเลยคันนี้ครับใช้งานยาวๆเครื่องโคตรแห้งนะครับเดิมๆเลยคันนี้ เดิมๆเลย อ่าแบตผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะ แบตผมเปลี่ยนลูกลูกใหม่ให้ลูกเก่ามันเสื่อมสภาพแล้ว ลูกค้าได้ไปจะเอาไปได้ไปใช้งานยาวๆนะครับอ่ะมาจับกล้องไว้เดี๋ยวขับให้ เอฟ ซี ดูเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังดู ถอยไปอีกหน่อยถอยไปอีกหน่อย โอเค มา ผมขอเปิดราคาเลยนะ เอฟ ซี นะ ผมขอเปิดราคาเอาใจ เอฟ ซี เลย คันนี้ Toyota Tiger Tiger นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี เป็นแคปนะ ระบบเครื่องสมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ ขับใช้งานยาวๆ ราคาที่ผมจะเปิดนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาท สภาพนี้เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกง เพจปอรุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี